ก็ไม่มีชุดเกราะเลย
เปิดเปิดปืนเปิด
ยังไม่มี
เฮ้ยซันนี่ยังไม่มีชุดเกราะเลยไปเปิดประตูอะไรน้องฟินกูเอาไปด้วยนะ
เออไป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 
โมกกูทิ้งโมกโมกกับเปิดกูไม่เอากูได้โมกทอง
เออเกราะทองอันนี้จำเป็น
เอ๊ะไม่ใช่
ไหนฟิกลิน
ปกติ
ไอฟิกลินนะกูมีทองกับมึง
ไอ้นี่เธอแม่ง ตายเหรอ
ไอ้ปั้นทันหลังดิไอ้ปั้นทันหลังดิ
อะไร
ทันทันหลังทันหลังมึงอะหลังมึงอะหลังมึงอะมันอยู่นู้นนะเห็นไหม
เดี๋ยวนะ ซันนี่
เอาเอาวิ่งเข้าไปนะ
เข้าเข้าไปแล้ว
เข้าประตูมาแล้ว ว้ายเกือบตกลาวาแล้ว มีไม่ไม่มีเดี๋ยวไม่มีใครมี sugar cane เหรอ เดี๋ยว Happy Ghast เนี่ยมันจะไปได้ไหมเนี่ยอยู่ในถ้ำเนี่ย
คือไม่คือ โดนเข้าเลย
ไอ้ Happy Ghast อยู่ในถ้ำ
นี่ครับเอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะว่ามันโตมันมันจะอะไรกินวะเอามายังไม่ไม่ช่วยเขา
เอ้ยสลามเกิดอีกแล้ว เกิดวันทั้งที่กลายเป็นสลามไปซะแล้วไอ้ไม่ใช่
ช้างช้างไม่ใช่ มันมันเป็นมันเป็นอะไรวะ
ไปตรงนู้นไหม
ใหญ่ใหญ่ไหมใหญ่ไหมใครอยากใหญ่
ไปตรง ไปตรงตรงนู้นไหม ใครมาถุยไปอะไรว่าตรงนี้วะเนี่ยเอ้ยฉลามเกิดอีกแล้ว ทำไมสวยกว่าบ้านหลักเลยนะ
บ้านบ้านไม่ใช่ชั่วคราวเลย บ้านกึ่งชั่วคราว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ที่เปลืออ๋อ อุ้ยเชี่ยเกือบแล้ว
เชื่อแล้วน้ำท่วม
วี
ตรงนี้ทางตันโอ้ย
น้ำท่วมไหมอ่ะ
เฮ้ย กูกลางโล่แล้วยาโล่ไม่กันงงเลย
ไงนะ ปะปั๊มระเบิด ปั๊มระเบิด
อีวี
เป็นไรกูเห็นไก่ใช่ไหม กูพันเซนเดอร์
อุ้ยกูไม่น่าโดนเลยคิดว่าเต็มเลย
แล้วตอนมึงขึ้นมึงจะขึ้นยังไงนะทาง
ไอ้บอสกูไม่มีคอร์ส กูไม่มีถ่านด้วย
มึงมาไง เฮ้ยเลวีนเกิดเดียว
เนี่ยสลามสลามกลายเป็นลิ้วรู้จับต้อง
เฮ้ย รีวลูนั้นชายแก่อายุสามสิบไปใช่บ้าเปล่า
โอเค โอเค
อืมได้แล้ว
มาซะ
ได้แล้วได้แล้วได้เตียงแล้วนี่ได้คันหนึ่ง
อุ้ย
เอา เอาโดนสลามตุ๋ยตายน้องถังก
ไอ้ ไอ้ช่างโดนูโดนสลับพ่อตาย
ดูดิดู อ่าประมาณนี้ก็น่าจะพอละ happy happy happy
เอาไหนเนี่ย แกมันอยู่ตรงมุมนั้นนะ
ในกล่องมันอย่างรกอ่ะ <laughs>
เอาแรงๆนี้
ผมจะเผา น่ากูได้ตัวเอ็นชาร์แล้วอะจะวางไว้ไหนดี ไอ้ฟันมึงดูนี่ดิ ความก้าวหน้าเว้ย
เอ้ย ต่อไปวัว กินไปกินไป
โมโห
นั่นแหละ
โอ้ยได้นี่เอง หมด
นี่เป็นไง
ไอ้เหี้ยสังเตชัดทำสังเต ไอ้เหี้ยสังเต เจ็ดเคสังเต อันนี้บ้านหรือคุกครับเนี่ย อันนี้บ้านหรือคุกวะเนี่ย
แมวบ้าน บ้านโคตรเท่อะ
เทระเบิด แล้วแล้วกูได้ยินเสียงแก๊สมันอยู่ตรงไหนวะแก๊สมันอยู่ไหน
เออกูได้เสียงแขน
เสียง
ไปขวาไป
เสียงแก๊สมันอยู่แถวนี้แต่ตัวมันอยู่ไหน